ผมตัวแข็งขยับไม่ได้ครับ
ใช่เหรอคะ
ผมคือไอ้ที่ชอบไอ้ปัสสาวะครับมันมันแข็งนะครับ ผมได้กินน้ำที่เขาให้ผมกินด้วย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
โอ้ดีครับพ่อร้องเพราะครับร้องเพลงเพราะครับ
น่ารักไหมครับลูก
น่าน่ารักครับ
อืม
ค่ะ
จะเป็นไรไหมครับถ้าแบบร้องเสร็จขออนุญาตผมเลี้ยงข้าวครับ
อ๋อเลี้ยงข้าวเหรอคะ
ใช่ครับ
พอดีลูกผมเพิ่ง
ได้ครับ
ใช่ครับลูกผมเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาครับขออภัยด้วยใช่เขาจำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับเขาน่าจะจำคนได้คนแรกครับใช่ครับ
ครับ
ได้ไหมครับ
ครับ
พอจะได้อยู่ครับ
ครับคุณชื่ออะไรเมโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมลโล่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้า
ผู้หญิงเขายังตามผมอยู่ป่ะผมมองไม่เห็นเขาอะ
ได้ครับ
ครับ ครับ
จบแล้วเหรอครับ
ครับเดี๋ยวให้เอ่อเด็กมากันต่อเลยครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เขียม
ได้เอ่อเดี๋ยวเชิญคุณเขียมกับคุณพ่อที่เอ่อในเรา
เขียมไปคุยสิลูก
ครับพ่อ
แต่ถ้าเขียมไม่ชอบเขียมก็บอกพ่อนะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญ
มันคืออะไรครับคุณพ่อ
มามามาเดี๋ยวลูกพาไอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาไป
มาค่ะเดี๋ยวจะพาไปเรียนรู้ค่ะมา
ไม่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 จะจะคุยเออไอเขียมจะคุยกับคุณนักร้องหรือเปล่าหรือว่าไงลูก
เดี๋ยวค่อยคุย
เอานี่ก่อนก็ได้
อ่าได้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 เนาะเอาให้ครบเนาะลูกเนาะ ตรงไหนครับตรงไหนครับตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้เนาะตรงนี้เนาะโอเคโอเค
อาหารนะแจ้งแจ้งได้นะครับเดี๋ยวทาง เอ็ม ซี จะเอาไปให้
ในนี้ไหม
ไปห้องนี้หรือเปล่าเว้ย แต่ว่าไม่เห็นมีใครเลยวะ
ไหนวะห้องไหนวะห้องไหนวะ
ข้างในเปล่าพี่
แต่ไม่ค่อยได้ยิน
เนี่ยเนี่ยพี่พี่เขียมพี่ทางนี้พี่
ครับ
เขียมเขียมมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูก
ครับคุณพ่อ
ข้างข้างข้างในได้ไหมเนี่ย
ตรงนี้เหรอครับ
ตรงไหนครับพ่อ
ในนู่นเนี่ย
ตรงไหนดีคะ
พี่เขียมเลือกเลือกเลยพี่
พี่เขียมอยากคุยกับใครไอ้ไม่ลูกลูกอยากคุยกับใครลูก
ชิดในเลยพี่
มันคือห้องอะไรอะครับพ่อ
เป็นห้องไว้นวดนวดเท้าครับลูกนวดเท้าเนี่ยหน้าหน้าเนี่ยนวดนวดเท้าได้
ผมปวดขา
ปวดตรงไหนครับปวดตรงไหน
ตรงขาครับตรงตรงเท้าเนี่ยครับ
อ่าได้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 
เดี๋ยวเปิดเป็นวงปกตินะคะได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวให้น้องเปิดเป็นวงปกตินะคะ ถ้าตะโกนอาจจะแต่น่าจะเออไกลไปหน่อยค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คุณพ่อคะนี่น้องซานินะคะ คุณพ่อ
คนนี้แหละคนนี้แหละครับอ๋อเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับ
ใช่ ของเรา
เขียมเขียมป้าพามาให้ละน้องสานิไม่รู้ว่าเขียมจะชอบหรือเปล่าเดี๋ยวลองคุยดูแล้วกันเออคนน้องน้องซานิสวัสดีครับพอดีเอ่อลูกปลาเขาเพิ่งกลับมาวันแรกอะเขาจำอะไรไม่ค่อยได้อะรบกวนโทรความจำให้หน่อยได้ไหมครับ
จำไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมประสบอุบัติเหตุครับ
อ๋อประสบอุบัติเหตุ
ใช่ครับดีครับ อันนี้คือทำอะไรเหรอครับ
อ่า
พี่ปิดตา
เหมือนเหมือนอะไรนะคะ
อันพี่เอาอะไรปิดตาครับ
พอดีผ้าปิดตาครับ
อ๋อโอเคครับ
พอดีแสงแสงมันสว่างเกินไปครับ ก็เลยปิดตาไว้ อันนี้คือจำไม่ได้เลยเหรอคะ
จำอะไรไม่ได้ครับจำอะไรไม่ได้ต้องต้องค่อยๆรื้อครับต้องค่อยๆรื้อต้องค่อยๆคุยค่อยๆเพราะว่าคือเขียมเขาไม่ค่อยถนัดทางด้านนี้อยู่แล้วครับเขาค่อนข้างเขินอายแต่ว่าคือคุณพ่อก็พามาแบบเปิดประสบการณ์ว่าแบบเออมันเป็นยังไงในโลกการโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเจออะไรบ้างครับรบกวนแบบสอนเขียมได้ไหมครับเพราะว่าเขียมยัง
ได้ค่ะเดี๋ยวจะทำให้เขาจำให้ได้เลยค่ะ
ยังคงเด็กอยู่ ได้ครับได้ครับ เต็มบบนะครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม
อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อผมชื่อผมชื่อเขียมครับ
ชื่อเขียมเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ซานี้ไม่ถนัดเรียกชื่อเขียมอะค่ะเรียกเป็นที่รักได้ไหมคะ
ใช่แล้ว ได้ครับได้ได้ได้ไหมเขาเขาขออนุญาตเรียกไปที่รักได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
พี่เขาก็น่ารักครับ
อ่า
หรือจะเป็นเบบีหรืออะไรดีคะ
อื้อหือ
มันคืออะไรครับ คุณพ่อ
เบบีคือคือแปลว่าอะไรนะครับ คุณคุณซานิผมจำไม่ได้
อ่า
ใช่ครับ
อืมสำหรับแบบเป็นตัวเล็กตัวน้อยแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ได้น่ารักตะมุตะมิ
ขอบคุณครับ
คุยคุยไปก่อนนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหาไอ้นักร้องก่อนนะลูก
ชื่ออะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับคุณพ่อ
ซานิค่ะ
เอ้ยไอ้นักร้องอยู่ไหนนักร้องนักร้องนักร้องเขาอยู่ไหนวะไอ้แฟง
ต้องการ
ผมต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ครับผมอยากคุยกับนักร้องครับ
ไปฟังนักร้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยว
ที่รักนั่ง
นะครับ
ลงดีกว่า
ฝากฝากถามนะครับครับผม
นั่งเหรอ
บอกว่าหัวส้มนะหัวส้มนะครับหัวส้ม
โอเค
เรามาพูดคุยกันก่อนนะคะ
ครับ
ลูกเก่งไหมนี่ลูก
โอเก่งครับคุณพ่อโอ้โห
โอเค ลูกยังไม่ชินไง ค่อยๆรื้อฟื้นไปลูก
อ่าวันนี้ที่รักเหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยครับนั่งมาตั้งแต่โรงพยาบาลพ่อก็พาไปดูบนเขาอะไรหลายอย่างครับ แล้วก็มานี่ครับ เหนื่อยครับ ไม่ได้ได้ทานข้าวไปแค่มื้อเดียวเองครับ
ได้เหรอคะอิ่มไหมคะถ้าไม่อิ่มทานซานี้ได้นะคะ
อื้อหือ
ทานได้เหรอครับ
ทานได้ค่ะสนใจจะทานส่วนไหนเนี่ยคะเลือกได้เลยนะคะจิ้มได้เลย
เดี๋ยวเชิญเชิญทางนี้หน่อยนะ
จิ้มคือยังไงครับ ให้ผมจิ้มชี้เหรอว่าจะทานส่วนไหนเหรอครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
คุณพ่อจะดูแลลูกก่อน
ต้อง
เดี๋ยวค่อยดูแลลูกก็ได้ครับ
หา
คุณนักร้องเขาอยู่ไหนครับ คุณนักร้อง
ตรงหน้า
เออเดี๋ยวเชิญ
อยากให้เขาร้องเพลงให้ฟังอะครับ
ได้ค่ะหรือว่าให้ฟังข้างนอกไหมหรือว่าอยากอยู่ใกล้ๆลูก
อยู่อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับอยู่ผมอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ
เออ
อ่ะได้ค่ะ
ผมไม่ต้องการอะไรค่อยๆ
อยากกินตรงไหน
ได้ครับได้ครับ ได้ผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับใช่ครับได้ครับ
ได้
ทานตรงไหนกันนะครับ
อืมมันขึ้นอยู่แต่ละคนค่ะว่าต้องการส่วนไหนดีและที่รักต้องการส่วนไหนดีคะอืม
ผมหิวนมอะครับ
อยู่นมเราไม่ได้ทานนมมานานแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ก็ปากแห้งครับ
ปาก
กินน้ำครับเลยอยากอยากกินนม
แห้งเหรอ
อันนี้ความทรงจำลูกเริ่มกลับมาแล้วไหมลูก
ยังครับคุณพ่อจำได้นิดหน่อยครับ
ได้ครับได้ได้
น่าจะสันดาน
ค่อยๆค่อยๆดู
คุณพ่อคะน้องเมโลนักร้องมาแล้วค่ะ
อื มปาก
ได้ครับ
แห้งมากไหมคะเดี๋ยวจะจุ๊บให้เอาไหม
ได้ครับ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูดดูดดื่มแบบ
อันนี้พ่อ
ปากหายแห้งไปเลย
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลองร้องเพลงถูกใจใช่ไหมคะ
ถูกใจครับถูกใจครับถูกใจ อยากเป็นเพื่อนครับอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นเพื่อน
อ๋ออยากเป็นเพื่อน
ผมต้องทำยังไง
ใช่ครับใช่ครับ ขอเป็นเพื่อน
ได้ได้ค่ะ
ขอเป็นเพื่อนได้ไหมครับ
ได้ได้ค่ะได้
ได้ครับยืนข้างๆก็พอครับ
โอเคค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมต้องทำยังไงครับ
อ่ากดรับได้ไหมคะ
แต่ไปใกล้ๆผมไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณเมโลเชิญตรงนี้ได้ไหมครับ
ก็ได้ได้
ครับผม
กดกด
ปากแห้งมันต้องจุ๊บเนาะ
เออ
รักนะคะที่รัก
เขียม เขียม เขียมลูกเพิ่งจำวันแรกเองนะลูก
เขาเขาลงลิ้นกับผมอะครับ คุณพ่อ
เอาครับครับลูก
ปากปากยังแห้งอยู่ไหมคะ
แห้งอยู่ครับ ขอยิ่งรอบได้ไหมครับ ถ้าปากแห้งมันต้องลงลิ้นกันเหรอครับ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เอาลิ้นมามันลงลิ้นกับกับผมครับคุณพ่อ
ครับ เขาชื่อซาอะไรนะลูกซานิดเหรอ
ตอนนี้ค่ะ
อ๋อลูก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 
ครับ
ลูกพี่ชื่อซาดิสเด้อ พอๆกันอะ
อ่าหนูชอบเหมือนกันนะคะซาดิส
ครับผม
ผมตัวแข็งขยับไม่ได้ครับ
ใช่เหรอคะ แข็งมากเลยเหรอคะ
โอ้โห พ่อครับ
ว่าไงลูก ว่าไงลูก ลูกลองยืนขึ้นสิลูกเป็นอะไรหรือเปล่าลูกยืนไหวไหม
ไม่ไหวครับคุณพ่อ
ไม่ไม่ลูกลองยืนดูก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยลูกโอเคไหม
ยืนยืนอยู่ครับพ่อมันแข็งแล้วครับ
ได้ครับได้ครับลูก
ตัวผมแข็งไปหมดแล้วโอ้โห
ใช่เหรอคะ
ได้ครับได้
แข็งมากเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มัน ผมอยากทำแบบเมื่อกี้อีกอะครับมันคือ
แบบเมื่อกี้เหรอคะ
ใช่ครับมันมันคือเกี่ยวกันกับอะไรกันเหรอครับ
อะไรนะคะ
ผมได้จูบกับพี่ผู้หญิงแล้วผมรู้สึกว่าแบบ
เป็นยังไงความจำมันกลับมาไหมลูกหรือว่าความจังไรมันกลับมาครับ ความจังไรกลับมานะลูกเนาะ
มันดีขึ้นใช่ไหม
อืม
คะ
ดีขึ้นครับ
รักนะคะ
โอ้ลูก
รู้เลยพ่อครับเขา เลียลิ้นกันพังเลย
ครับผมไปแต่แต่หยาบจากไหนเนี่ยลูก ฮะ
ผมจำไม่ได้ครับพ่อผมไม่ผมแต่จำได้อยู่ว่าผมเคยทำแบบนี้ครับ
เข้าใจลูกเข้าใจลูกเข้าใจมันยังใหม่อยู่อะลูกยังคงยังไม่ชินหรอก
ไอเซนเก็บน้ำลายหน่อยเซน
เดี๋ยวก็ชินนะคะ
ครับ
พี่สาวครับไอ้ตรงข้างล่างผมคือไอ้ที่ชอบไอ้ปัสสาวะครับมันมันแข็งนะครับ
แข็งมากเลยเลยค่ะ
มันคืออะไรครับคุณพ่อ
ให้ช่วยให้ช่วยนวดไหมคะ
อมได้ไหมครับคือมัน
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย เหี้ย ไอ้สัตว์
ตรงไหนล่ะคะ ถอดกางเกงให้หน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
การนัว
เฮ้ย เหี้ย
พี่สาวจะทำอะไรอะครับ
อยู่ห้องนี้ก็ได้นะ
พี่จะขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ห้องนี้ก็ได้นะลูก
กินฮัทดอก
ได้ครับเดี๋ยวผมแก้ให้ครับแป๊บนึงครับ
คุณเป็นอะไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหวไหวอยู่ใช่ไหมครับไหวอยู่ใช่ไหมครับ
แก้แล้วครับ
แค่แค่ฟังเฉยๆพอแค่ฟังแค่ฟังก็พอ
ครับ
ครับผมครับผมครับผม
เป็นยังไงครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปกป้องเองครับอุ้ย
เต็มปากเต็มคำ
ครับผม
พอดีพอดีน้องพอดีน้อง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอ่อ
อ๋อน้องขวัญอ่อนใช่ไหมครับ
ทำไมทำไมมันใหญ่จังอะคะ
อ๋อ ผมผมไม่ได้อะไรอะไรครับผมผมแค่มา
พ่อ ให้มาครับ
พ่อให้มาเยอะเลยเหรอคะ
ไอต่อไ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 อเขียมเขียมลูกเขียมเขียม
ครับพ่อ
เขียมโอเคไหมลูก
ดีครับพ่อ
โอเคโอเค
ดีครับ
พี่พี่เปาให้ลูกไปเยอะเลยพี่
อืม
พ่อให้พ่อให้มาเยอะเกินไปไหมอ่ะ
เออพี่สาวครับผมผมจะผมเหมือนผมจะไอ้น้ำมันไหลออกมาครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับมันไหลออกมาแล้วครับ พี่กินด้วยเหรอครับ
อ่าพี่ดื่มไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูหลุดเลยสัตว์มันเต็มระบบจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
พี่กินไปมันคือน้ำอะไรอะครับพี่
อืมมันเป็นน้ำมะพร้าวอะค่ะ มันคั้นอะ
ไอ้เหี้ยเต็มระบบเกิน
พี่กินไปหมดเลยเหรอครับ
พี่เขียมเขาเสร็จไวนะพี่เขียมอ่ะ
สนใจแบบ
ยังไม่ถึงนาทีนะเมื่อกี้
ผมผมอยากกินบ้างอะครับ ผมขอนั่งก้มไปกินได้ไหม
ฮะ
อะอะไรนะคะ
ของพี่ก็มีน้ำเหมือนกันนะผมขอกินน้ำของพี่ด้วยได้ไหมครับ
ยกซดเลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
ยกล้อนี่หว่าไอ้สัตว์เขียมลูก
ครับ
ลูกเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าป้ารอเดี๋ยวป้ารอ
คุณเขียมถนอมน้องหน่อยนะ
ใจ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยใจเย็นสิคะ
โอ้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 
เอาไง save น้องไหม
โอ้ผมกินน้ำไปเยอะมากเลยอะครับ
ยกล้อเลียงด้วยเว้ย
เอ่อแป๊บนึงนะฟังน้องร้องเพลงไหมคะ
อะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมปรับอารมณ์แป๊บนึงครับ
น้ำมันไหล
ได้ค่ะ
หนูปรับอารมณ์เหมือนกันแป๊บนึง
เออแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมปรับอารมณ์แป๊บนึงครับ ข้างในมันดุเดือดมากเลยครับ
น้ำด้วยครับ
อลิแค่อยากรู้ว่าข้างในคืออะไรน่ะ
อ่าครับลองไปฟังดูดิครับ
เออ
ครับผม
เอออาจจะ
ได้ครับผม
ขอสงวนไว้ ขอสงวนไว้
เออใช่ใช่ใช่ขอส่งไว้ดีกว่าใช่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 
ขอสงวนไว้ค่ะ
มาใหม่ครับจำจะจำตรงนี้ไว้เป็นสิ่งดีๆเป็นสิ่งแรกครับ
ขอสงวน ไว้ก่อนนะลูกน้อง
เดี๋ยวซาลีคนนี้จะรอพี่เขียวใช่ไหมคะ
เขียมครับ
ค่ะจะรอพี่เขียวตลอดไปนะคะ
ขอบคุณครับ
รอให้มายกซดใหม่นะคะ
ได้ยินค่ะ
ครับขอบคุณครับแต่กลิ่นมันหอมมากเลยครับ ผมไม่เคยเจอได้กลิ่นอะไรแบบนี้มา
เดี๋ยวสักครู่นะครับคุณเมโลสักครู่นะครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรครับ
เออผมขอ
เป็นเป็นอะไรครับ เป็นอะไรไหมครับ
รอบได้ไหมครับ
มันมันแค่ไม่ชินเฉยๆ
อ๋ออ๋อเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ ครับผม
โอเคค่ะ
ของจริงใช่ไหมครับ
อ้าวป๋าป๋าป๋าไม่เข้าไปข้างในเหรอครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมหิวข้าวครับพาผมไปหาคุณพ่อทานข้าวได้ไหมครับขอบคุณนะครับ
พ่ออยู่นี่ลูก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 
ได้ไหมครับมานี่หน่อยครับ
โอ้โห
อะอะไรนะคะ
มานี่สักครู่ได้ไหมครับ
เศษมันเยอะหมดแล้วนะ
นึงนะครับ
พอดีไม่ชินครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับอันนี้ครับ
อะไรนะครับ
แป๊บนึงครับ
พอดีไม่ค่อยชินครับปกติจะร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
ฟังข้างใน
อ๋อเป็นครั้งแรกป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็น
ปกติจะอยู่ข้างนอกครับ
ก็เป็นแบบเปิดประสบการณ์เฉยๆครับเปิดประสบการณ์เฉยๆใช่ครับใช่ครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ แต่ผมไม่เหมือนลูกนะครับ ผมไม่เหมือนลูกนะครับ
ก่อนไปครับ
ครับผม
พี่สาวกับพี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ขอตูดนะคะ
ครับ
ที่จับดุ่มนะไม่ใช่จับดุ่ม
ก่อนไปอีกรอบนะครับ
สวัสดีนะครับ
มีเบอร์ไหมครับ มีเบอร์ไหมครับ
อร่อยมากเลยครับ
มีครับมีมี
เดี๋ยวถ้าจ้างร้องเพลงคิดเท่าไหร่ครับ
สัปดาห์ถัดไปเอามาให้ผมกินด้วยนะครับผมชอบมาก
ค่าจ้างเหรอคะ
ใช่ครับ
สวัสดีพี่สาวทุกคนด้วยนะครับ
ถ้าค่าจ้างตอนนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่ายัง
แต่ผม
พี่สาวชื่ออะไรล่ะ
เอ่อ
ครับผมว่าไงนะครับ
คิดว่าน่าจะ
ถ้าเองทำให้พี่น้องสาว
เอาอย่างนี้ได้ไหมร้องร้องแค่แบบว่าเอ่อวันละเพลงได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะได้เข้ามาฟังบ่อยๆประมาณนี้ได้ไหมครับ
ชอบครับ
แต่แบบผมไม่มีตังค์อะครับ ผมเพิ่งเข้ามาผมไม่ได้
ตัวอารมณ์กับละครในเกมไม่เฉย
อะไรนะครับ
ค่อยๆฟาร์ม
ค่อยๆค่อยๆฟาร์มเหรอครับ
นี่แหละที่
ฟาร์มไม่เป็นครับ
โอ้พี่เขียมหอบเลยเหรอ
เหนื่อยครับ
แกเอาสุดเลยดีกว่า
พี่เขียมอะไรพี่เขียม
แป๊บนึงนะครับพี่เขียมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่เขียม
คืนบ้างไหมครับพี่
คุณคุณ
ผมจำได้ว่าผมเขาชอบกิน
เม เมเมโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบอร์ขอขอขอครับผม
เกลียดแล้ว
นี้อยาก
เอ่อ
แต่เขาไวกันจับไว้
ศูนย์ห้าสองศูนย์
สวัสดีคุณพ่อ
ห้าห้านะครับห้านะครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสองศูนย์ครับ
แป๊บนึงนะลูกคุณพ่อเป็นเบอร์อยู่
ชื่อเปานะครับ ชื่อเปานะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับอะอะไรนะครับ ใครใครจะคุยกับผมนะ
อ๋อนี่ค่ะน้อง
ครับว่าไงครับ
น้องซานีค่ะ
ครับ
คุณพ่อความทรงจำน้องกลับมาบ้างไหม
น่าจะดีขึ้นแล้วครับ เขียมน่าจะดีขึ้นแล้วเพราะว่า
ดีขึ้นครับ
ได้ได้กระตุ้นกระตุ้นถูกจุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมผมได้กินน้ำที่เขาให้ผมกินด้วย
อ่ะน้
น้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับมาจากตรงที่เขาใส่กางเกงอ่ะเขาให้ผมกิน ผมก็กินหมดเลย
น่าจะเป็น orange juice
นั่นแหละครับ น้ำอร่อยมากครับ
ใช่ค่ะคั้นพิเศษเลยค่ะสำหรับพี่เขียม
ำคั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะพอดีหนูก็คั้นของพี่เขาด้วยนะคะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเต็มระบบจังวะ
พี่สาวพี่ชายนะคะ
แล้วมันแบบว่ามันเดือดมันเดือดเดือดจังวะ
ตอน นั้นเขาเต้นอะไรอะครับ
ไอ้นะไอ้ตีไอ้ไอ้ไอ้ตีอะไอ้ตีน้องเองอ่ะไอ้น้องมึงอ่ะไอ้ไอ้
ครับ
เขียมเคลียร์ดิ
เดี๋ยวขอพาน้องซานีไปพักสักครู่นะคะ
ได้ครับได้ครับได้ได้ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องเมโลดูแล
คุณ คุณพ่อคะ
ครับครับว่าไงครับ
อ่าพอดีจะบอกว่าคุณพ่อให้น้องมาเยอะเยอะไปนะคะ
อะไรนะครับ ให้น้องมาเยอะไปคืออะไร
ใช่ใช่ค่ะ พอดีพี่เขียมรับ
เปิดเลยพี่เปิดเลย
จากคุณพ่อมา
เปิดเลยครับ
เต็มๆเลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่เอ่อไม่ไม่ใช่ครับเออคุณ น่าจะเป็นที่สันดานลูกผมเองครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คุณคุณคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนดีครับ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
ครับ เจอกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เขียมลูก
พี่เขียม
ลูกไม่ได้
พี่เขียม
ฮะ
พี่มาดูแลทางนี้ไหม
เออคุณคุณเป็นโลน่าจะเบาแล้วครับไม่น่าจะมีอะไรครับ เชิญเชิญครับ
ผม
คนขวาทีเด็ด คนขวาทีเด็ด